أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับเรากลับมาคุยกันต่อนะครับคอร์สฟิกเปรียบเทียบ ช่วงการละหมาดตามนบีนะครับกับหนังสือชุดของเชคอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์นั่นก็คือหนังสือบิดายะตุลมุจตะฮิดวะนิฮายะอัลมุกตะซิดซึ่งก็ถือว่าเป็นฟิกฮ์มุกอรอน เล่มแรกๆเลยนะครับที่มีการรวบรวมเอาทัศนะของนักวิชาการชาวสลัฟเอาไว้ วันนี้ครับประเด็นที่เราจะมาคุยกันครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่คิดว่ามีความน่าสนใจกับพี่น้องหลายๆท่านนั่นก็คือในเรื่องของการละหมาดเนี่ยตกลงเนี่ยผู้หญิงสามารถนำละหมาดได้ไหม ผู้หญิงนั้นสามารถนำละหมาดได้ไหมหรือว่าผู้หญิงนั้นถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ชายนำละหมาดผู้หญิงก็ควรจะละหมาดแยกกันอินชาอัลลอฮ์ครับวันนี้เรามาคุยกันเช่นเดียวกันกับประเด็นครับพี่น้องบางท่านอาจจะได้ข่าวนะครับรู้สึกว่าที่ประเทศอเมริกามีอยู่มัสยิดหนึ่งที่ว่าอิหม่ามเป็นผู้หญิง นำละหมาดทั้งผู้หญิงแล้วก็นำละหมาดทั้งผู้ชายนัก วิชาการชาวสลัฟมีทัศนะอย่างไรบ้างวันนี้เราน่าจะได้คุยกันอินชาอัลลอฮ์ครับผม ก็ ท่านใดที่ใช้หนังสือชุดเดียวกับผมนะครับหน้าสามร้อยสามสิบเก้านะครับผม อัลมัสอะละตุรรอบิอะห์ اختلفوا في إمامة المرأة فالجمهور على أنه لا يجوز أن تؤم أن تؤم الرجال واختلفوا في إمامتها النساء فأجاز ذلك الشافعي ومنع ذلك مالك وشذ أبو ثور والطبري فأجاز إمامتها على الإطلاق ครับ อิบนุรุชด์ รอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้บอกนะครับว่า นักวิชาการมีความเห็นต่างในเรื่องการที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหม่าม การที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหม่ามหรือเป็นผู้นำถามว่าเหตุผลทำไมถึงมีคีลาฟครับประการแรกก็คือเนื่องจากตัวบทที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ชัดเจนนะครับเมื่อตอนที่ท่านได้ข่าว เมื่อตอนที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้ข่าวว่ามีเมืองที่เขาเอาผู้หญิงมาเป็นผู้ปกครอง ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดว่าไงครับไลยุฟลิฮอัลกอม วัลลาอัมรุฮุมอัลมารอะห์กลุ่มชนใดก็ตาม ที่ เอาผู้หญิงมาเป็นผู้นำในการบริหารจัดการกลุ่มชนนั้นไม่มีทางที่จะประสบกับความสำเร็จได้ อันนี้คือตัวบทที่ชัดเจนที่นักวิชาการเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของความซอฮีฮ์ความถูกต้องของหะดีษบทนี้ ลายุฟลิลกอมวะลาอัมรุมอัลมารอะห์หะดีษบทนี้นะครับไม่ใช่หะดีษที่ประณามผู้หญิงนะครับผมเพียงแต่บอกให้รู้ว่า พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสร้างผู้ชายผู้หญิงมาด้วยกับอามานะห์ที่แตกต่างกัน ซึ่งอย่างที่เราทราบก็คือตามธรรมชาติของผู้ชายจะเป็นเพศที่พระอัลลอฮฺสร้างมาให้มีความทะเยอทะยานจะมีเรื่องของการแสวงหาอำนาจเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติของผู้ชายที่เป็นต้องเป็นผู้ดูแลต้องเป็นผู้เลี้ยงดูต้องแบกรับอามานะห์ในเรื่องการเลี้ยงดูในภาพรวม เพราะฉะนั้นพระอัลลอฮฺก็สร้างธรรมชาติของผู้ชายให้มีในเรื่องของความเป็นภาวะผู้นำในขณะที่ผู้หญิงครับ พี่น้องบางท่านอาจจะบอกผู้หญิงปัจจุบันที่ฉลาดมีเยอะแยะ จบด็อกตรงจบด็อกเตอร์มีความสามารถเป็นผู้ปกครองก็มีเยอะไม่ใช่เหรออาจารย์คำตอบก็คือก็ใช่ครับผมก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงนั้นไม่มีความเฉลียวฉลาดความเฉลียวฉลาดก็มี บางท่านอาจจะมากกว่าผู้ชายในหลายๆเรื่อง เพียงแต่ว่าในเรื่องของความเป็นผู้นำเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเพศหญิง จะไม่ใช่เพศที่มีความทะเยอทะยานในเรื่องของการเป็นผู้นำ คือถ้าเกิดว่านางเจอผู้ชายที่นางยอมรับนางเจอผู้นางผู้ชายที่นางให้การเคารพนับถือนางก็พร้อมที่จะให้เขานั้นเป็นผู้นำนั่นคือธรรมชาติที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเพศชายกับเพศหญิงมาให้ไม่เหมือนกันแต่ว่าให้มาเติมเต็มกัน เพราะฉะนั้นครับตัวบทที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ก็ชัดเจนที่ว่ากลุ่มชนที่เอาผู้หญิงมาเป็นผู้นำนั้นจะไม่มีทางประสบกับความสำเร็จ งั้นทีนี้ครับแล้วในเรื่องของการนำละหมาดล่ะ ในเรื่องของการนำละหมาดถ้าเรากลับมาดูที่อิบนุรุชด์ รอฮิมะฮุลลอฮ์บอกไว้นะครับ บอกไว้ครับฟัลจุมฮูรอ่าอิบนุรุชด์ใช้คำว่าจุมฮูรแปลว่านักวิชาการส่วนใหญ่ที่เป็นชาวซะลัฟแต่ไม่ใช่ทุกคนมีบางคนเสียงแตกไปบ้าง จุมฮูรเนี่ยซะลัฟส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าไงครับไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นอิหม่ามให้กับผู้ชายได้ สาเหตุหนึ่งก็เรียกกับตัวบทแรกที่บอกไป วักตะลาฟูฟีอิมามะติฮาลินิซาอ่ะตอนนี้ครับอิบนุรุชมาบอกต่อครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นอิหม่ามนำให้กับผู้หญิงด้วยกันล่ะ ประเด็นเนี่ยมีคีลาฟในหมู่นักวิชาการว่าได้ไม่ได้เป็นคีลาฟที่ว่ามีเหตุผลที่ฟังขึ้นอยู่ ฟะอาจาซะซาลิกะชาฟิอีซึ่งอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยบอกว่าอนุญาตให้ผู้หญิงนำละหมาดกับผู้หญิงด้วยกันได้ วะมานะอะซาลิกะมาลิกในขณะที่อิหม่ามมาลิกครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยท่านมองว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ เรามาดูเชิงอรรถนิดนึงครับ ในกรณีที่อิหม่ามชาฟีที่บอกว่าได้นะครับก็เป็นมัซฮับหนึ่งของอิหม่ามอามัดบินฮัมบัลเช่นเดียวกันก็คืออิหม่าม อามัดมัซฮับฮัมบาลีกับมัซฮับชาฟีบอกผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงด้วยกันได้โดยที่ว่าผู้หญิงนั้นที่เป็นอิหม่ามต้องอยู่ตรงกลางแถว คือไม่ใช่นำนะครับ คือผู้ชายปกติถ้าเป็นอิหม่ามคือผู้ชายจะอยู่หน้าสุดถูกไหมครับแล้วก็มะมุมอยู่ข้างหลัง แต่ถ้ามุสลิมะเป็นอิหม่ามมุสลิมะนั้นต้องอยู่แถวเดียวกับมะมุมแถวแรก อยู่แถวแรกแถวเดียวกับมะมุมโดยอิหม่ามอยู่ตรงกลาง ถ้าในกรณีที่มีอิหม่ามหนึ่งคนมะมุมหนึ่งคนมะมุมจะอยู่ขวามือของอิหม่ามอันนี้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเหมือนกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าผู้หญิงนำละหมาด ผู้หญิงด้วยกันเนี่ย มัซฮับชาฟีมัซฮับฮัมบาลีบอกว่าได้ ด้วยกับตัวบทที่ว่ามีสายรายงานที่ว่าที่หญิงไอชาเนี่ยก็เคยนำละหมาดโดยที่ว่านางนั้นยืนอยู่ตรงกลางของซอฟ แรก ที่นางเป็นอิหม่าม ซึ่งราชการในรุ่นปัจจุบันครับหลายๆท่านก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำด้วยซ้ำคือถ้าเกิดว่าผู้หญิงอยู่หลายคนการได้ชะมาอะห์ก็น่าจะดีกว่า ซึ่งในที่นี้ครับก็คืออิหม่ามผู้หญิงเนี่ยต้องอยู่ตรงกลางถ้าละหมาดสองคนไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงเหมือนกันในกรณีที่ว่าผู้ชายนำผู้ชาย ให้มะมุมอยู่ขวามืออิหม่าม แต่ถ้าเกิดผู้ชายนำผู้หญิงผู้หญิงก็ต้องอยู่แถวหลัง แต่ถ้าผู้หญิงนำผู้หญิงนะครับ มะมุมก็อยู่ขวามือของอิหม่ามเช่นเดียวกันครับผม ถ้าไม่เคลียร์ตรงไหนก็เดี๋ยวพี่น้องสอบถามซักถามมาได้ครับผม งั้นที่นี่ครับวะชัดอบูซา วัตตบารีอิหม่ามตบารีครับกับอบูซอรครับ มีความเห็นต่างไปจากกลุ่มเลย เพราะทั้งคู่บอกว่าไงครับบอกว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถนำละหมาดได้หมดเลยจะนำผู้ชายก็ได้นำผู้หญิงด้วยกันก็ได้ ทำไมเขาถึงมองอย่างนั้นครับที่เขามองอย่างนั้นเขาบอกว่าไงครับตัวบทนบีพูดไว้กว้างๆนี่คือประการแรกไม่มีตัวบทชัดเจนที่ห้าม การที่ผู้หญิงจะเป็นอิหม่ามอันนี้คือทัศนะของท่านนะครับซึ่งอิบนุรุชใช้คำว่าชัซซาคือเป็นทัศนะที่ว่า ค้านแบบไม่ถูกนำมาพิจารณา ไม่ถูกพิจารณา แต่เรามาดูเหตุผลครับทำไมอิหม่ามตอบารีกับอิหม่ามอบูโซดบอกว่าได้ประการแรกเขาบอกว่าก็ไม่มีตัวบทห้ามนี่ เมื่อไม่มีตัวบทห้ามก็ต้องกลับไปหาอัสลุนอัสลุนก็คือตัวบทหลักที่ว่ายาอุมุลกอมอักเราะฮุมลิกิตาบิลาถูกไหมครับ จะนำ ผู้ที่จะนำละหมาดได้ผู้ที่เป็นอิหม่ามได้ก็คือผู้ที่มี ความรอบรู้เกี่ยวกับกุรอานมากที่สุดเขาบอกถ้าผู้ผู้หญิงรู้มากกว่าผู้ชายก็ผู้หญิงก็นำละหมาดได้แต่ทัศนะนี้ครับถูกมองว่าเป็นทัศนะที่ชาสก็คือทัศนะที่ไม่ถูกนำมาพิจารณาเพราะว่ามันค้านกับ มติส่วนใหญ่แล้วก็เหตุผลที่นำมาเนี่ยฟังไม่ขึ้นอันนี้คือสำหรับชาวสลัฟมองมาแบบแบบนี้นะครับผม วะอินนามะอิตตะฟะกัลจุมฮูรครับในขณะที่จุมฮูรเนี่ย นักวิชาการส่วนใหญ่ครับ บอกว่าไงครับวะอินนามะอิตตะฟะกัลจุมฮูรอะลามันอิฮาอันตะอุมมุรริจาลลิอันนะฮูลากานะจาอิซันละนะกละซาลิกะในขณะที่จุมฮูรบอกว่าไงครับจุมฮูรบอกว่าหัวเด็ดตีนขาดผู้หญิงนำผู้ชายไม่ได้ ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายไม่ได้แต่ผู้หญิงอ่ะนำละหมาดกันเองได้อันนี้คือตามทัศนะของอิหม่ามชาฟีกับอิหม่ามอามัดบินฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์ ทีนี้ครับ เขาบอกว่าไงครับถ้าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้อันนี้คือที่จุมฮูรบอกที่บอกว่าเนี่ยอิหม่ามตอบารีกับอบูโซดเนี่ยเป็นทัศนะที่ไม่ถูกนำมาพิจารณานะที่บอกว่าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้ไม่ถูกนำมาพิจารณาเพราะอะไรครับเขาให้เหตุผลไว้สองอย่าง ลานะคอลาซาลิกะอานิสซัดริลอวันหากผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายได้มันต้องมีสายรายงานบ้างที่ว่ามันต้องมีที่สักมัสยิดหนึ่งที่ว่ามีผู้หญิงนำละหมาดผู้ชาย มันต้องมีสักสายรายงานแต่นี่คือไม่มีเลย ไม่มีเลยแม้แต่จะเป็นสายรายงานที่ดออีฟที่บอกว่ามีการให้ผู้หญิงนำนำละหมาดผู้ชายวะลิอันนะฮูไอดัน ละมากานะสุนนะตุฮุนนะฟิศศอลาอัตตะคีรอันริจาลถ้าหากว่าผู้หญิงสามารถนำละหมาดผู้ชายได้คงจะไม่มีสุนนะที่ว่าเวลาละหมาดรวมกันเนี่ยให้ผู้หญิงอยู่หลังไกลผู้ชายที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ถูกไหมครับแบบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกครับเวลาละหมาดญะมาอะห์ แถวที่ประเสริฐที่สุดของผู้ชายคือแถวที่ อยู่ถัดจากอิหม่ามแถวแรกแถวสองแถวสามนี่คือประเสริฐที่สุด ส่วนแถวของผู้หญิงที่ละหมาดที่สุด ที่ประเสริฐที่สุดในการละหมาดญะมาอะห์ก็คือแถวของผู้หญิงที่อยู่หลังสุด จากญะมาอะห์ ซึ่งจุมฮูรก็บอกว่านี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าผู้หญิงมานำหน้าผู้ชายไม่ได้เพราะการละหมาดของนางดีที่สุดนางต้องอยู่หลังสุด ซึ่งเขาบอกไงครับ อุลิมาอันนะฮูไลซะยะจูซุละฮุนะอัตตะกัดดุมอะลัยฮิมซึ่งก็แปลว่าก็ไม่อนุญาตให้นางนั้นอยู่นำผู้ชายได้ลิกอลีอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามอัคคิรูฮุนนะฮัยซุอัคเราฮุนนัลลอฮ์ เพราะจาก ตัวบทที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไงครับให้นางน่ะอยู่ท้ายที่สุดเหมือนกับที่พวกเรานั้นให้พวกนางนั้นอยู่ตอนท้าย นั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่จุมฮูรให้ครับผม วะลิซาลิกะอะจาซะบะดุฮุมอิมามะตุฮาอันนิซาอะอิซกุนนะมุตะซาวิยาตฟิลมัรตะบะฟิศศอลาห์ ซึ่งในขณะที่นักวิชาการก็ในที่นี้นะครับใช้คำว่าบางส่วน แต่ถ้าเราไปดูตำราเล่มอื่นก็คือจะใช้คำว่าจุมฮูรที่ว่าอนุญาตให้ผู้หญิงนำละหมาดผู้หญิงได้ โดยที่ว่าต้องให้อยู่ระดับเดียวกันมุตะซาวิยาตฟิลมัรตะบะฟิศศอลาห์ต้องอยู่ในแถวระดับเดียวกัน มาอันนะฮูไอดันนะกะละซาลิกะอันบาดิศดริลอวัลเพราะอะไรครับมีรายงานจากสลัฟบรรดาซอฮาบะห์ว่ามีการกระทำเช่นนี้ด้วยก็คือให้ผู้หญิงนำละหมาดผู้หญิง วะมันอาจาซะอิมามะตะฮาฟะอินนะมาซะฮะบะอิลามาเราะวาอบูดาวุดมินหะดีษอุมมุวะรกะอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะซูรุฮาฟีบัยติฮาวะญะอะละละฮามุอัซซินันยุอัซซินละฮาวะอัมรฮาอันตะอุมมะอะฮละดาริฮาซึ่งจากตัวบทเขาบอกไงครับนักวิชาการที่มองว่าผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงได้เนี่ย ที่บอกว่าผู้หญิงนำละหมาดให้กับผู้หญิงได้ ยึดตามสายรายงานที่รายงานจากท่านอบูดาวุดครับอยู่ในบันทึกของอิหม่ามอบูดาวุดจากหะดีษอุมมุวะรากอฮ์ที่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเคยไปเยี่ยมนางที่บ้านของนาง แล้วท่านนบีก็พบว่ายังไม่มีการละหมาดกันท่านนบีก็ให้มีคนมาอาซานให้พวกนาง ก็คือมีผู้ชายมาอาซานให้ ก็แปลว่าผู้หญิงนะครับไม่มีสุนนะให้อาซานเสียงดังถ้ามีผู้ชายอยู่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มีผู้ชายมาอาซานให้กับพวกนางแล้วก็ให้ตัวของนางก็คืออุมมุวะรากอฮ์เนี่ยเป็นอิหม่ามนำละหมาดบรรดาผู้หญิงที่อยู่ที่นั่น ประเด็นเสริมครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึง แล้วมาดูประเด็นเสริมครับเชคบินบาสรอฮิมุลลอฮ์เช่นเดียวกันครับท่านก็พูดตามทัศนะที่ว่ามาก็คือท่านก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายแต่ว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำถ้าผู้หญิงละหมาดกันมีอยู่กันหลายคนเนี่ยที่ผู้หญิงนั้นจะเป็นอิหม่ามเป็นอิหม่ามได้หมดเลยทั้งละหมาดฟัรดูหรือละหมาดซุนนะห์หรือละหมาดตะรอเวียะห์อะไรก็ตามที่มี แบบบัญญัติมีบทบัญญัติให้ละหมาดเป็นชะมาอะห์เนี่ยผู้หญิงสามารถเป็นอิหม่ามให้กันได้ ซึ่งในที่นี้ครับผม ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับอิหม่ามนะวะวีนะครับหะดีษที่ท่านบอกที่บอกว่าท่านหญิงไอชากับอุมมุสลามะห์เนี่ยที่ มีสายรายงานว่าท่านเนี่ยก็เคยเป็นอิหม่ามให้กับบรรดาผู้หญิงด้วยเนี่ย นางนั้นอยู่กลางแถวไม่ได้นำหน้าตรงนี้ก็ขอเน้น อีกรอบหนึ่งนะครับเน้นอีกรอบหนึ่ง ซึ่งประเด็นที่มองว่าได้หรือไม่ได้ก็ตามตัวบทที่ว่ามาซึ่งในที่นี้ครับถ้าหากว่าผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายไปแล้วล่ะ ถ้ายังไม่หมดเวลาละหมาดนะครับผู้ชายต้องมาละหมาดใหม่เพราะถือว่าละหมาดของผู้ชายใช้ไม่ได้ส่วนละหมาดของผู้หญิงใช้ได้ อีกครั้งหนึ่งถ้าผู้หญิงสมมุติสมมุติว่านำละหมาดผู้ชายคือตอนแรกไม่รู้แล้วก็ผู้หญิงนำละหมาดผู้ชายการละหมาดของผู้หญิงนั้นถือว่าถูกต้องเพราะครบเงื่อนไขแต่การละหมาดของผู้ชายถือว่าใช้ไม่ได้ต้องกลับมาละหมาดใหม่ถ้ายังไม่หมดเวลา นี่ก็ ว่าในเรื่องของการเป็นอิหม่ามของผู้หญิงครับวัลลอฮุอาลัมครับผม คุณมูฮัมหมัดซาและห์นะครับมาตะอีนะทำดีละบารักัลลอฮุฟีกุมคุณฟารุกให้กำลังใจมานะครับแล้วก็อาจารย์คอลิดบอกชัดเจนครับจาซากุมุลลอฮุคอยรอนครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วก็พี่น้องที่สลามมานะครับคุณอาซาดานะครับสลามมาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม นี่คือประเด็นว่าด้วยเรื่องของการที่ผู้หญิงนำละหมาดได้หรือไม่ก็ได้คำตอบนะทีนี้ว่าอินชาอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัมผู้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเป็นผู้ที่รู้ดียิ่งที่สุด ผู้หญิงนั้นไม่สามารถนำละหมาดให้ผู้ชายได้ต่อให้เป็นเด็กเล็กๆก็ตาม ต่อว่าจะบอกว่าในบ้านเนี่ยก็เนี่ยเป็นเด็กเล็กเนี่ย ฉันก็ต้องเป็นอิหม่ามก็ถือว่าใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน พยายามเทรนเด็กของเราครับเทรนเด็กของเราหนูๆของเราให้เขาสามารถมีความสามารถในเรื่องของกุรอานแล้วก็ให้เขามานำละหมาด ส่วนถ้าเกิดว่าผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงด้วยกันผู้หญิงสามารถนำละหมาดได้โดยที่ว่าต้องอยู่แถวเดียวในแถวแรกแล้วผู้หญิงนั้นอยู่ตรงกลาง ความรู้เสริมครับในกรณีที่เวลาเราละหมาดเราพูดถึงมัสยิดหรือที่ไหนก็ตามผู้ชายละหมาดกับผู้ชายถ้าเกิดว่าแถวมันเต็มมันแน่นพื้นที่มันแน่นมะมุมสามารถมายืนข้างอิหม่ามได้ โดยให้เรียงลำดับไปก็คือพยายามให้อิหม่ามอยู่ตรงกลางคือถ้ามะมุมมาปุ๊บอ่ะที่มันเต็มไม่เหลือที่เลยคือมีที่แค่นี้แหละ แล้วที่ว่างมีตรงอิหม่ามก็ให้มะมุมไปอยู่ด้านขวามือของอิหม่าม ถ้ามีมะมุมมาอีกคนนึงอ่ะดูปุ๊บอ่ะอิหม่ามตอนเนี้ยมัมอิหม่ามอยู่ซ้ายใช่ไหมมะมุมอีกคนอยู่ขวางั้นเราก็ไปอยู่ด้านซ้ายของอิหม่ามคือพยายามให้อิหม่ามอยู่ตรงกลาง หรือถ้าจะมีน้ำหนักหนักไปทางไหนให้หนักไปทางขวา ให้หนักไปทางขวาก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับนี่วันนี้สลามมาก็วะอะลัยกุมุสสลามวะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผม ก็อินชาอัลลอฮ์นะครับประเด็นนี้เราคุยกัน รวบรัดนะครับค่อนข้างจะ ไม่ได้เจาะลึกคือถ้าจะเจาะลึกมันจะมี ตัวบทอีกบางตัวบทที่ควรจะเอามาพูดคุยกันแต่ขอละไว้นะครับผม งั้นเรามาดูใน หนังสือของอิบนุรุชด์รอฮิมะฮุลลอฮ์ต่อนะครับในช่วงท้ายนะครับوفي هذا الباب مسائل كثيرة أعني اختلافهم في الصفات المشترطة في الإمام تركنا ذكرها لكونها مسكوتا عنها في الشرع قال القاضي وقصدنا في هذا الكتاب إنما هو ذكر المسائل المسموعة أو ما له تعلق قريب بالمسموع ก็นั่นแหละครับผมซึ่งในเรื่องประเด็นเนี่ยในเรื่องของอิหม่ามเนี่ยครับผม มีประเด็นค่อนข้างจะเยอะ มีประเด็นค่อนข้างจะเยอะแต่เขาบอกว่าไงครับแต่ก็ขอไม่พูดถึงละ เพราะอะไรครับเพราะมัสอะละห์ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันนอกเหนือจากที่อิบนุรุชยกมาเนี่ยจะเป็นมัสอะละห์ที่ไม่มีตัวบทระบุชัดเจน หรือไม่มีตัวบทที่ค่อนข้างจะถือว่าระบุได้ ก็คือเป็นมัสอะละห์อิจติฮาดียะห์เป็นการวินิจฉัยซึ่งอย่างที่เราย้ำหลายรอบแล้วอิบนุรุชรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านถือว่าในหนังสือของท่านเนี่ยจะรวบรวมเฉพาะประเด็นคีลาฟที่มีตัวบทที่ชัดเจนหรือมีตัวบทที่ค่อนข้างจะชัดเจนเท่านั้น คือถ้าเกิดเป็นเรื่องของอิจติฮาดเนี่ยท่านไม่เอามาพูดแล้ว ท่านไม่เอามาพูดแล้วเพราะฉะนั้น ท่านถือว่าเมื่อตัวบทไม่พูดถึงท่านก็ไม่พูดถึงเช่นเดียวกันท่านก็หยุดกับเพียงเท่านี้ ซึ่งก็ดีเช่นเดียวกันก็บอกว่าก็เนี่ยเป้าหมายหนังสือของเราก็คือจะเฉพาะประเด็นที่เป็นมัสอะละห์ที่มีการ ตัวบทอ้างอิงเท่านั้นนะครับผม ต่อไปครับงั้นตอนเนี้ยเราจบแล้วเรื่องของประเด็นอัลอิมามะก็คือการเป็นผู้นำเราก็ได้คุยไปแล้วว่าตกลงใครควรจะเป็นผู้นำเด็กเป็นผู้นำได้ไหมหรือว่า คนฟาซิกเนี่ยเป็นผู้นำได้ไหมคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยเป็นผู้นำได้ไหมเราไปละหมาดตามเขาได้ไหมเช่นเดียวกันกับที่ว่าผู้หญิงนั้นสามารถเป็นผู้นำได้ไหม ก็เป็นในเรื่องอิหม่ามจบแต่เพียงเท่านี้ครับในครั้งต่อไปอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะมาคุยในประเด็นของ ผู้คนที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้นำเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นว่าใครจะเป็นผู้นำใครไม่ใช่ผู้นำแต่เป็นประเด็นที่ว่าสิ่งที่ผู้นำทำนะมีอะไรบ้างที่มะมุมไม่ต้องทำ หรือมะมุมต้องทำหรือสิ่งใดบ้างมะมุมทำแต่อิหม่ามไม่ต้องทำเช่นเรื่องของการอิหม่ามการกล่าวอามีนอย่างเงี้ยอ่านฟาติฮะห์จบปุ๊บ อิหม่ามต้องอ่านอามีนด้วยไหมเพราะในตัวบทก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเฉพาะมะมุมที่ให้กล่าวอามีน ตัวบทระบุชัดเจนแค่ไหนว่าอิหม่ามต้องอ่านอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องคุยกันเช่นเดียวกันครับกับที่ว่า เรื่องของการตักบีรตุลอิหรอมอ่ะอิหม่ามกับมะมุมการตักบีรตุลอิหรอมเหมือนกันต่างกันตรงกันพร้อมกันอะไรยังไงแล้วก็เช่นเดียวกันกับประเด็น ปลีกย่อยอื่นๆนะครับผมเช่นอิหม่ามที่อยู่สูงกว่ามะมุมได้ไหมสมมติว่าไม่ใช่พื้นระดับเดียวกันซึ่งก็เป็นประเด็นที่จะคุยกันในครั้งต่อๆไปครับผมอินชาอัลลอฮ์ วันนี้คุยกันแบบรวบรัดนะครับประเด็นสั้นๆเผื่อผู้ฟังจะได้ไม่ ไม่หนักเกินไปในช่วงของฟิกฮ์มุกอรอนก็จะจบเป็นหัวข้อหัวข้อท่านใดมีคอมเมนต์มีข้อแนะนำมีข้อเสนอแนะใดยินดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะได้เรียนเป็นฟิกกุไวตี้ฟิกฮ์มุกอรอนแบบกุไวตี้อันนั้น ตอนนี้เราคงยังไม่คุยกันเพราะมันประการแรกคือ เป้าหมายของเราคือเน้นเอา ตำรับตำราของสลัฟมาพูดคุยกันแล้วก็ไม่อยากให้ประเด็นมันแตกเยอะเกินไปนะครับไม่งั้นกลัวจะไม่จบครับ วันนี้คุยกันเลยเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงของ ตัฟซีรครับ อธิบายกุรอานครับอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนะมินกุลลิซัมบิฟัสตัฆฟิรุอินนะฮุวะกัฟูรอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ